สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็สายๆนะครับเนาะ สายๆของวัน อังคารนะครับเนาะ อังคารที่ ยี่สิบสาม คลิปนี้จะวางแนวทางของ ฮานอยนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ส่วนคอรัฐบาลไทยเนาะ ช่วงเช้าลงไปแล้วนะครับแนวทางของ ลุงอ้วนนะครับเนาะ ใครเป็นคอรัฐบาลไทยเข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ลุงอ้วนเลขติดบนล่าง สามตัวมาตัว สามตัวมาสองตัวนะครับเนาะ แม่นมากครับเนาะ งวดที่แล้วก็ให้ห้าแปดศูนย์ก็เข้าห้าแปดล่างเนาะเต็มๆเลย วันนี้ใครสนใจก็ไปรับชมรับฟังได้นะครับ กดตรงรูปคนนะครับเนาะ ซ้ายมือด้านล่างของบ่าวสารคาม เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับ คลิปนี้เป็นของคอฮานอยนะครับ คอฮานอย <coughs> ฮานอยมีลุ้นทุกวันครับเนาะ ขอศึกเล็ก ศึกเงินร้อยเงินพันครับเนาะ ค่าเวลา รอศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับ ฮานอยมีทุกวันครับเนาะ ฮานอย บางคนก็จัดแต่ฮานอยอย่างเดียวแล้วครับ บางคน บางคนก็ไม่จัดรัฐบาลไทยนะ บางคนบอกซื้อยากครับเนาะ ซื้อยาก จะหาข้อมูลมาอย่างดี ถึงเวลาขึ้นเวทีก็ติดโน่นนี่นั่นครับเนาะ ติดโครงการหารสอง ติดโครงการคนละครึ่งไป ก็ถอดใจกันไปครับเนาะ ศึกเล็กดีฟาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเนาะ บางคนบอกก็เอาที่สะดวกครับเนาะ เอาที่สะดวก บ่าวสารคามลงแนวทางให้ทั้งสามอย่างครับเนาะ ฮานอย ลาว ไทยครับเนาะ ครบหมดเลย ใคร เป็น เอฟ ซี ทางไหนก็กดติดตามไว้เนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ ถ้าวันไหนมีเวลาลงคลิปให้นะครับเนาะ แต่ถ้าวันไหนไม่มีเวลาจะลงในช่องชุมชนให้นะครับ กดติดตามไว้นะครับเนาะ นะครับสำหรับคนที่ชอบแนวทาง ถ้าใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ แนะนำให้สำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะครับเนาะ แนวทางก็ย้ำอีกวันเดิมนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางมีเข้ามีผิด มีเข้ามีหลุด มีถูกมีผิดเข้ากันไปนะครับเนาะ ไม่มีใครสามารถเห็นแนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะ เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ถูกผิดเข้ากันไปเหมือนเดิม ย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เตือนกันทุกวันครับเนาะ เตือนกันทุกวัน ย้ำเตือนกันทุกวันนะครับเนาะ แนวทางที่บ่าวสามลงให้ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น การตัดสินใจเป็นของ เอฟ ซี นะครับเนาะ ไม่มีใครบังคับได้ครับเนาะ จะลงทุนก็อยู่ที่เราครับเนาะ ไม่ลงทุนก็อยู่ที่เรานะครับเนาะ ไม่มีใครบังคับเราได้ การลงทุนก็มีความเสี่ยงครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมครับเนาะ ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพานางนวลมาปั่นจักรยานออกกำลังกายครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิม ก่อนกลับบ้านก็เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ก็ไปหาอาหารป่าก่อน กลับบ้านเหมือนเดิมนะครับเนาะ ป่าเยอะนะครับเนาะ มีทางมีจุดให้อาหารป่าเยอะนะครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้ามีหลายจุด สามจุดสี่จุดนะครับเนาะมีทุกที่เนาะมีทุกที่จุดหลักๆคนก็จะไปที่จุด นั่งสบายๆเนาะนี่เป็นจุดใหญ่นะเนาะที่ให้ ที่ผ่านน้ำมันมานี่เป็นจุดใหญ่เลยนั่งสบายๆครับเนาะ ไม่ลำบากนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะได้แนวทางผู้ใดในตัวเหมือนเดิมนะครับเน้นที่แนวทางเหมือนเช่นเคย จะได้ไม่เบื่อครับเนาะดูธรรมชาติเจริญหูเจริญตาไปครับเนาะจะได้ไม่เบื่อ ก่อนอื่นดูผลก่อนนะครับเนาะเมื่อวานเมื่อวานวันจันทร์ที่ผ่านมา แนวทางฮานอยนะครับเนาะฮานอย สามรอบนะครับ สามอรหันต์ยามเย็นที่เขาชอบพูดกันนะเนาะ ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้น ห้าโมงสองตัวล่างศูนย์ศูนย์ครับเนาะสามตัวบนก็สองสี่ศูนย์เปิดหัวมาพี่เขาเบิ้ลใส่ครับเนาะใจไม่ดีเนาะใจหายครับเนาะพี่เขาเบิ้ลใส่ใจหายเลยใจเสียเลย เราไม่ชอบเรียกเบิ้ลนะครับเนาะ ศูนย์ศูนย์กับสองสี่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เราไม่มีครับศูนย์ไม่มีสักตัวครับเนาะสองสี่ศูนย์ก็ไม่มีห่างไกลความเจริญมากนะครับเนาะรอบห้าโมง หกโมงยังไม่พอครับศูนย์ตามมาอีกนะครับเนาะคือสองศูนย์ล่าง บนก็สี่หกหนึ่ง สองศูนย์ก็สี่หกหนึ่ง สองศูนย์เราก็ไม่มีนะครับเนาะสองศูนย์ สี่หกหนึ่งเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะหกหนึ่งแต่เสียดายเนาะหลักร้อยเราเป็นสองครับเนาะสองหกหนึ่งของเราพี่เขาเป็นสี่หกหนึ่ง ก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะเด้งหนึ่ง ตรงๆเลยนะครับรอบหกโมงใครตามพี่เจอเมื่อวาน หกโมงสองตัวล่างออกเจ็ดหนึ่งครับเนาะจะไม่ผิด วันนี้มาหกหนึ่งนะครับ ก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับรอบ วี ไอ พี นะเนาะที่หลายคนเรียกกัน สองตัวล่างก็สามสี่สามตัวบนก็หกสองสามครับเนาะ สามสี่กับหกสองสาม สามสี่เราไม่มีครับเนาะหกสองสาม สองสามก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะเป็นตัวกลับสามสอง แต่เข้าชุดสามตัวเราครับเนาะชุดเน้นเลยครับเนาะแต่เป็นตัวกลับนะครับเนาะ เป็นชุดโต๊ดครับเนาะพูดผิด เป็นชุดโต๊ด ของเขาให้มาหกสองสาม ของเราเป็นสองสามหกนะครับของชุดโต๊ดชุดเน้นเลย ก็เมื่อวานโชคดีไปเนาะสำหรับใครคอสามตัวก็ได้สามตัวแตกครับเนาะเมื่อวานไป ได้สองเด้งสามตัวแตกนะครับเนาะ น่าจะน่าจะได้พอได้ค่าน้ำพริกค่าปลาทูนะครับเนาะค่ากะปิน้ำปลา ใครตามก็ดีใจด้วยครับเนาะใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมครับเนาะวันนี้ชอบเคยลงทุนนะครับเนาะ วันนี้ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงไปนะครับเนาะ วันนี้ก็มีลุ้นเหมือนเดิมครับเนาะเมื่อวานโชคดีไปวันนี้จะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะวันนี้วันนี้ วันนี้เด่นเก้าเด่นสองนะครับเนาะเด่นเก้าเด่นสอง จับคู่ให้ก็สองสี่สองห้า สองเจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเก้าสอง เก้าห้าเก้าเจ็ด ทวนกันนะครับ ฮานอยวันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับเนาะ เด่นเก้าเด่นสองจับคู่ก็สองสี่สองห้า สองเจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเก้าสอง เก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับแปดคู่ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่เก้าเจ็ดเก้าสองแล้วก็สองเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ดเก้าสองสองเจ็ดเน้นให้สามคู่นะครับ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเรามีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มีห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าสอง ห้าสองเจ็ด ห้าสองสี่นะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้นะครับเราให้เน้นอยู่ที่ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าสอง แล้วก็ห้าสองเจ็ดครับเนาะ สามชุดครับเนาะสี่ชุดเน้นสามชุด ก็ครบถ้วนครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันที่วันที่ยี่สิบสามครับเนาะวันอังคารแล้ว ทั้งชุดสองตัวชุดสามตัวครับเนาะ ขอฮานอยก็จัดไปเนาะขอฮานอยลุ้นกันทุกวันครับเนาะศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลารอศึกใหญ่ศึกเงินแสนครับเนาะ ถ้าใครถ้าใครโชคดีก็เป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยตลอดก็ ขอฮานอยครับเนาะมีลุ้นทุกวันครับเนาะขอรัฐบาลไทยก็รออีกนานครับเนาะ ก็ อีกอาทิตย์ฝ่าประมาณ สองเดือนละสองครั้งครับเนาะก็รออีกนานนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็หาข้อมูลกันไปครับเนาะหาข้อมูลไป แต่ใครหาข้อมูลได้แล้วถ้าเป็นรัฐบาลไทยครับเนาะก็แนะนำเป็นห่วงครับเนาะเป็นห่วง ใครได้แล้วรีบจัดครับเนาะรีบจัดหยิบจับลอตเตอรี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เอาที่สะดวกเนาะหยิบจัด จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเนาะ ถ้าช้าครับเนาะ โครงการหารสองโครงการคนละครึ่งแน่นอนครับเนาะโดนแน่ๆครับเนาะโครงการหารสองกันคนละครึ่งโดนแน่ๆต้องรีบครับเนาะต้องรีบต้องรีบหน่อยนิดนึงครับเนาะ แนะนำสำหรับคนที่เป็นคอรัฐบาลไทยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะถ้าคลิปเหมือนเดิมเนาะสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะวันนี้ก็เก้าเจ็ดเก้าสองสองเจ็ดนะครับสามคนที่ชอบที่สุดครับเนาะถ้าชอบบนบ่าวสามก็จัดไปครับเนาะถ้าไม่ชอบก็ก็หาคู่อื่นได้เลยนะครับเนาะหาคู่อื่นได้เลย ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นครับเนาะลุ้นเปล่าๆก็ไม่มันฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ